ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับงบน้อย ของครูณิชา
วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 แนวทางลาวพัฒนาฉบับงบน้อยงวดนี้ 3 1 8 จับวิน 31 38 และ 18 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูณิชา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ